ประเทศไทยนี่ผมพูดจาก ประสบการณ์ผมนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาชาวบ้านเขาเยอะ เราพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศในสัดส่วนที่ ที่สูงนะเราพูดถึงเรื่อง export เราก็แล้วก็ ไอ้ส่งออกของเราเนี่ยเรากลายเป็นว่าเราจะไปดูว่าส่งออกรถยนต์ส่งออกอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าส่งออกของเรามันมันก็ยังเป็นแชมเปี้ยนยางพารา นะผลิตภัณฑ์จากยางพาราผลิตภัณฑ์จากแป้งมันสำปะหลังจากน้ำตาลทรายส่งออกข้าว ปลากระป๋องนะไอ้อะไรนะเกษตรแปรรูปหรือเกษตรอะไรต่างๆส่งกันเป็นตันๆพวกนี้เนี่ย มันเป็นของที่มันมันต้องแข่งขันกันในเชิงราคาเพราะเราต้องไปแข่งกัน อะไรอะอินเดียอินโดนีเซียเวียดนามที่เขาเขา fresh กับเราอะหมายความอย่างเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ย คนเขาก็เยอะนะอย่างอินโดนีเซียเนี่ยแรงงานเขา
ค่ะ
เกือบร้อยล้านคนเกือบมากกว่าร้อยล้านคนนะนึกภาพแล้วกันนะ มันใหญ่มากเออไม่ใช่เวียดนามเนี่ยอย่างเดียวก็แรงงานเขาก็หกสิบเจ็ดสิบล้านคนใช่ไหมอินเดียไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมถ้าเรายังขายของที่ ไม่ค่อยมีราคางี้ดีกว่านะ นะไม่ค่อยมีราคานี่เป็นปัญหาหนึ่งสองเนี่ย ผมคิดว่าเรา เราพูดเรื่องเทคโนโลยีมาเยอะเราต้องใช้เทคโนโลยีเราพูดถึงผลิตภาพแรงงาน แล้วก็ไปพูดถึงว่ามันต้อง reskill upskill future skill เอ่อมนุษย์มันก็มีสองมือฮะคุณอยู่ในธุรกิจนี้เถ้าแก่เขายังเป็น low tech หมายว่าเขาไม่ไม่ค่อยคิดเรื่อง high technology แล้วคุณไปสอนให้ให้ลูกน้องเนี่ย เขาไป reskill upskill แต่เถ้าแก่ยังยัง low skill อยู่อย่างเงี้ย
อืม
นะเราคิดผิดคือไทยเนี่ยมันต้องพัฒนาเถ้าแก่ ไม่ได้พัฒนาลูกจ้าง
ค่ะ
เพราะเถ้าแก่ยัง low skill คุณจะไปพัฒนาลูกจ้างก็ high skill impossible ใช่ไหมเอ่อ impossible สองเนี่ยเราจะต้องเอาเครื่องจักรเข้ามาใช้เยอะๆเทคโนโลยีมาใช้เยอะๆเราก็
<chuckles> ค่ะ
พูดแต่ว่าโอ้เราจะไป เอ ไอ ใช่ไหม
อืม
โอ้ไอตอนนี้ โรงงานเนี่ยยังใช้คนแบกของนะ ใช้คนยกขึ้นยกลง conveyor ยังไม่มีเลยไอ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  conveyor เป็นอะไรนะ เป็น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 เทคโนโลยีเมื่อห้าเกือบแปดสิบเก้าสิบปีนี่ยังไม่มีเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
อา
มันก็เลยทำให้เรา ผมใช้ศัพท์แบบคนจีนเนี่ยเรียกทู่ซีก็ต้องเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในระบบกดค่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมสุดๆสี่ร้อยบาทที่เราคุยกันเยอะๆก็กลายเป็นให้เฉพาะโรงแรม
ค่ะ อืมอือฮึ
เห็นไหมเพราะที่สุดทั้งรัฐทั้งเอกชนอะไรต่างๆก็รู้ข้อเท็จจริงอ่ะไอตอนหาเสียงก็พูดไปแต่ตอนประชุมเนี่ยทุกคนรู้ข้อมูลหมดว่าคุณขึ้นขนาดนี้มันตายตายหมู่นะทั้งประเทศนะนี่พูดถึงค่าแรงนะที่สุดเมื่อวานก็ออกมาว่าขึ้นเฉพาะโรงแรม
อืม ค่ะ ค่ะ
ห้าดาวสี่ร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยที่มีเวลาเราคุยกันอันนี้คือปัญหาประเทศไทยนะแล้วก็
อา ค่ะ
เราก็ไม่มีกับดักหนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่นะผมฝากรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าหนี้ที่มันยังไม่ปรับโครงสร้างทั้งเอกชนโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยนะ ตั้ง รวมๆกันแล้วกับของครัวเรือนเนี่ยหนึ่งล้านล้านเนี่ยแล้วก็มีหนี้ที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษเนี่ย ใช่ไหมอีกหนึ่งล้านล้านสองล้านล้านเนี่ยคุณต้องเร่งปรับโครงสร้างเพราะว่าถ้าไม่ปรับเนี่ย คนมันคนก็กู้แบงก์ต่อไม่ได้แบงก์ก็ปล่อยต่อไม่ได้เราก็ไม่มีตังค์ก็มันก็
ค่ะ ค่ะ
ชะงักกันอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องรีบแล้วก็พร้อมไปกับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอ๊ะ คุณธนิตขา เอ่อ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่เกิดสถานการณ์เรือสินค้าพุ่งชนสะพาน บัลติมอร์ นี่คือกระทบไหมคะในเรื่องของการขนส่ง เพราะว่าเราก็ค้าขายอยู่กับทางสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้กระ กระทบกับเรื่องของการชะงักงานเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งไหมคะ?
คือบัลติมอร์เนี่ยก็เป็นท่าเรือหลัก ท่าเรือหนึ่งในของสหรัฐอเมริกาอยู่ตะวันตกนะอยู่ใต้ท่าเรือนิวยอร์ก
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
คราวนี้เออเขาก็ยังสามารถเลี่ยงได้ที่จะเรือเนี่ยแทนที่จะไปเทียบบัลติมอร์ ก็อาจจะไปเทียบท่าเรือนิวยอร์กเป็นที่ท่าเรือใหญ่บัลติมอร์ก็ท่าเรือใหญ่นะ แต่อเมริกาเขาเจริญเนี่ยหรือคุณลงมาข้างล่างหน่อยก็มีอะไรใต้นิวยอร์ก
อืม
นะครับแล้วก็มีท่าเรืออะไรนะฟิลาเดลเฟีย นะซึ่งอยู่ในรัศมีไม่เกิน สองถึงสามร้อย กิโลเมตรห่างกันเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังยังยังมีท่าเรือตรงนั้นอยู่อย่าลืมว่านี่เป็นแค่แค่เส้นตะวันออกของสหรัฐเท่านั้นเองนะลงมาลึกๆมาทางใต้ก็มีฟลอริดามีตั้งอีกหลายท่าเรือผมคิดว่าคงไม่กระทบมากแล้วก็เราก็ประเทศไทยนะเราค้ากับทางอเมริกาตะวันตกมากกว่าตะวันออก
ค่ะ อืม อืม
หมายว่าซีกลอสแอนเจลิสอะไรพวกเนี้ยนะส่งอาหารส่งอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเขาจะชินกับอาหารเอเชียไง
อืม อืม
ใช่ไหมไอ้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ ปก ปกติแล้วเนี่ย สัญญาณเนี่ยมัน มันจะบอกอย่างงี้ทุกครั้งเป๊ะ ๆ เลยไหมคะ คุณธนิตว่า เนี่ยพอเราเห็นล่วงหน้าว่า ค่าระวางเรือเริ่มลงเนี่ย มันเป็นสัญญาณบอกเราว่าการค้าขายเริ่มซบเซาแล้ว มันเป็น indicator ที่แบบว่าบอกเราค่อนข้างจะชัดเกือบทุกครั้งเลยไหมคะ หรือว่ามันจะมีตัวแปรอื่นมาด้วยที่มันทำให้มัน drop ลง
ตัวแปรมันก็จะเอาอย่างว่า demand เป็นตัวกำหนดอุปสงค์ นะแม้แต่ในธุรกิจโลจิสติกส์ค่าขนส่งรถบรรทุกถูกหมดนะตอนนี้มันแข่งกัน
อืม
ใช่ไหมเพราะ
อืม ๆ
demand มีในประเทศไทยแล้วก็เหมือนกัน demand มันน้อย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรื่อง รถมันจอดน่ะคุณซื้อมาแล้วมันจอดไม่มีใครอยากให้จอดหรอกวิ่งไปพอได้ค่าน้ำมันค่าคนขับทุกคนก็วิ่งแล้วใช่ไหมมันก็เหมือนกันใช่ไหมแต่ปัจจัยตัวแปรเนี่ยเช่น เช่นมีอย่างเคสของ ฮูติอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวแปร เป็นตัวแปรอันหนึ่งใช่ไหมที่ทำให้การขนส่งมันไม่เกิดหรือว่าตอนแรกๆสงครามยูเครน
ค่ะ
ยูเครนกับรัสเซียอันนั้นก็เกิด freight ทั้งน้ำมันราคาน้ำมันโลกก็เป็นตัวกำกำหนดด้วยนะแต่ทั่วๆไปคือ demand supply ฮะ
อืม ค่ะ ฉะนั้นส่งออกของเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะ ถ้าแบบนี้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะมีประกาศตัวเลขการส่งออกนะคะคุณธนิตกุมภาพันธ์
เออใช่ ไม่ดี
ขยายตัว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เจ็ด แล้วนะคะ แต่ว่าต่ำกว่าตลาดคาดเนี่ย
ครับ
ที่ตลาดเขาคาดไว้บวก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจอันนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ไปพร้อมกับทาง
คือ ไอ้เวลา growth เนี่ยมันดูคุณเทียบคุณเทียบกับฐานอะไรเช่นปีที่แล้วมันแย่
ตลาดโลกหรือเปล่า อืม
ใช่ไหมงั้นถึงปีนี้มันจะไม่ค่อยดีแต่มันเทียบกับปีที่แล้วนะช่วงเรียก year to year ใช่ไหม มันช่วงนั้นแย่ตอนนั้นเราถ้าจำไม่ผิดมันมีเรื่องยูเครนเรื่องอะไรด้วยนะใช่ไหมเศรษฐกิจโลกไม่ดีใช่ไหม เพราะเราเทียบจากฐานที่ที่มันต่ำมันก็สูง นะ
อืม
นั่นปีนี้แต่ว่าโดยทั่วไปอย่างที่ผมบอกเกริ่นไปแต่ต้นว่าโดยทั่วไปปีนี้มันมีสัญญาณทางบวกเยอะ นะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวแต่คุณผู้ฟังผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมนะ เพราะว่าไอ้ผมที่บอกว่ามันไม่ได้ทั่วกันเพราะว่าอะไรเพราะสัญญาณทางบวกคือสินค้าทุน การนำเข้าเครื่องจักรเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยมันกลายเป็นบวก นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดบวก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยไม่เกินเปอร์เซ็นต์เดียวนะที่บวกแล้วก็การนำเข้าวัตถุดิบ สินค้ากึ่งสำเร็จรูปที่เขาเอามาใช้ในการในการผลิตเนี่ยก็บวกไป
ค่ะ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันจากที่ติดลบปีที่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมจำตัวเลขแน่ๆไม่ได้แต่ที่ติดลบ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ย นะครับสินค้าอุปโภคนำเข้าก็เป็นบวกเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ที่ติดลบไอ้นี่เป็นสัญญาณที่ที่เริ่มบอกว่าคนลงทุนกับเครื่องจักรแล้ว คนลงทุนกับอาหารสำเร็จรูปแล้วแล้วก็เนื่องจากธุรกิจผมเนี่ย มันเกี่ยวกับโลจิสติกส์ไงทั้งในประเทศต่างประเทศทำคลังเนี่ยคลังสินค้าสินค้าก็เข้ามานะปีที่แล้วเราก็มีพื้นที่ว่างอะไรผมไปเปิดที่หาดใหญ่เนี่ยตอนกลางๆปีที่แล้วเนี่ยเปิดมา
ค่ะ ๆ
ห้าหก เดือนไม่มีของเลยอ่ะ ว่างเลยนะศูนย์กระจายสินค้าตายแล้วตัดสินใจปิด ใช่ไหมเพราะว่า
อืม
ทำลงทุนคลังสินค้าต้องนึกภาพก่อนแล้วกันนะแต่ของไม่มีนี่ปวดหัวเลยเออ
อืม
นี่เต็มนะผมเพิ่งกลับจากหาดใหญ่เมื่อสองวันก่อนเต็มละ แล้วก็เริ่มมีกิจกรรมไม่ใช่เต็มนี่ไม่ไม่เต็มอย่างเดียวไม่ดีนะเต็มอย่างเดียวสต็อก
อืม
ของขายไม่ออก
<chuckles>
เออแต่ว่าเขามี move ไงเออเขามี in out
อ๋อมีหมุน เข้าหมุนออก
เข้าออกเอออันนี้ก็มันก็เป็นสัญญาณแล้วผมก็ทำ survey ไปกับลูกค้าผมเนี่ยนะห้าร้อยหกร้อยรายก็ตอบกลับมาสักสี่ร้อยรายเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเชื่อมั่นว่ายอดขายก็จะขึ้น นะแล้วก็
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกมันจะแย่ลงนะและที่เหลือก็บอกว่าคงที่อันนี้เป็นสัญญาณแล้วก็ดูจากธุรกิจผมเนี่ย
อืม อืม
สองเดือนเออดีกับปีที่แล้วแฮะ
อืมค่ะ
<laughs> ถ้าทางจะดีกว่าปีที่แล้วแฮะ ต้องใช้ตอบตรงนี้
อืม ค่ะแสดงว่าอันนี้ก็
แต่แต่แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวคนเขาว่าผมนะ
ค่ะ อือฮึ
เราไอ้ที่พูดเนี่ยมันก็เป็น sector ฝนตกบางทีมันก็ไม่ทั่วฟ้าบางคนมันเปียกมากเปียกน้อย
อ๋อแล้วแต่ sector ไหน
อ่าหรือว่าฝนมันผ่านไปแล้วไอ้ตรงนี้ของเราเราเจอก่อนเขาแล้วฝนมันผ่านไปตัวเราก็เริ่มเราก็เริ่มแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะต้องต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปหาว่าเอ้ยทำไมคุณบอกดีฉันก็จะแย่อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจไหมคะคุณธนิตคะ ที่เราดูจากเรื่องของค่า freight ที่อนา ที่ ที่ไปถึงเดือนเมษายนเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว แล้วก็คุณธนิตก็ตั้งข้อสังเกตว่า เออ มันน่าจะมาจากสัญญาณการค้าโลกที่มันเริ่มแผ่วลง
ก็ก็เป็นสัญญาณผมว่าเป็นสัญญาณทางบวกนะเป็นสัญญาณทางบวกเล็กๆที่เริ่มเห็นว่าไอ้ค่าเฟดที่มันมีสองนัยยะนัยยะหนึ่งมันสัญญาทางทางกลางบอกว่าเออโลกมันไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ อา
ราคาของเนี่ยสูงได้ขนส่งสูงได้ถ้าเราขายได้มากกว่าเดิมและราคาดีกว่าเดิม
อืม
นึกออกไหมฮะคุณอมรัตน์นะเพราะนะถ้าถ้าดีมานมันเยอะของมันแพงต้นทุนเราก็สูงตามแต่ราคาขายของเราสูงมากกว่าต้นทุนและกำไรเรามากกว่าอ่าอันนี้ดี
ค่ะ อืม อืม
ต่อให้ของมันเพิ่มขึ้นเราเราไม่กลัวไอ้ที่เรากลัวคือต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้นไม่ได้เกิดจากดีมานอย่างเคสไอ้ไอ้ค่าเฟรทในอดีตเนี่ยมันเกิดจากเรื่องฮูติเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็การเก็งกำไรไอ้อย่างนี้ไม่ดีเพราะว่าราคาขายมันเท่าเดิมนะอันนั้นนั่นมุมหนึ่งก็พอค่าเฟรทเริ่มเริ่มเริ่มลดลงมันก็บอกสองนัยยะนัยยะหนึ่งว่าเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ค่อยดีนะหรือปัญหามันคลี่คลายสองก็คือว่าเออมันก็บอกว่าต้นทุนมันจะลดลงอ่านะและสินค้าประเทศอุปโภคบริโภคคือสินค่าเฟรทเนี่ยมันอยู่ในสินค้าทั้งส่งออกนะเฮ้ยส่งออกส่วนมากเนี่ยเราก็ขายเทอม
ค่ะๆ
เอฟ โอ บี คือเทอมที่ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่า freight แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าต้นทุนสินค้าแพงถึงแม้เขาจะเป็นคนออกค่าขนส่งเขาก็ขายยากเขาก็ซื้อน้อยใช่ไหมแต่ในประเทศเนี่ยมันซื้อเราซื้อเทอม ซี แอนด์ เอฟ คือ freight
ค่ะ
นะ cost and freight ใช่ไหม cost and freight เนี่ยราคามันก็ไปอยู่ในตัวสินค้าที่เราอุปโภคบริโภคนะของก็แพงขึ้นนี่ถ้า freight ลงเนี่ยก็เป็นสัญญาณสัญญาณว่าเออของมันเงินเฟ้อมันจะไม่สูงอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อื
เงินเฟ้อมันจะไม่สูงก็มันก็สะท้อนนะ
ม ค่ะ
เงินเฟ้อมกรากุมภาเราก็เฟ้อจนเรารู้สึกเราเราเรากลัวเหมือนกันแต่มันมัน
อืม
มันมันโตมันไม่ค่อยโตเลยมันควรจะเฟ้อมันมันควรจะมากกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็มองเป็น สอง มุมนะคะ มุมหนึ่งก็คือ เอ่อค่าเฟรตมันลดลงมันก็ทำให้ต้นทุนเราลดลงไปด้วย
เออมันได้มันมี
ไม่กระทบเรื่องของเงินเฟ้อ
ใช่ใช่
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่
ถ้าการค้าโลกมันแผ่วเนี่ย การส่งออกไปมูลค่ากับราคาก็อาจจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ในมุมของการส่งออก
ใช่ใช่แล้วจะสังเกตได้ว่าถ้าเศรษฐกิจดีๆของมันจะแพง ถ้าเราสังเกตดีให้ดีๆนะเศรษฐกิจดีของก็จะแพงแต่เราจะไม่กลัวเพราะว่าค่าแรงมันจะขึ้นมากกว่าของแพงเสมอ
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมที่เรากลัวคือที่เรากลัวคือของถูกๆและเงินเดือนเราก็ถูกๆอันนี้มันน่ากลัวกว่า
อืม อืมค่ะเอ๊ะคุณธนิตคะของการขนส่งในประเทศเนี่ยส่วนมากกว่าจะตอนนี้จะเป็นของคนไทยไหมคะเพราะว่าอย่างสินค้าเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นสินค้าจีนเนี่ยที่เขาก็ตีตลาดไปทั่วโลกเลยแต่เห็น เขาก็เอาด้านขนส่งของเขาเนี่ยมาทำในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าคะ
มาครับคือเราเปิดเสรีหมด นะเปิดเสรีหมดในประเทศนะเออ เราอย่าเอ่ยชื่อบริษัทก็แล้วกันเอาบอกสัญชาติได้นะ อย่างทางใต้เนี่ยที่มาเลเซียเนี่ย เขาก็ขยายใหญ่ร่วมกับญี่ปุ่น นะครับรถบรรทุกเขาเนี่ย เขาเข้ามาจากมาเลเนี่ยเข้าไปถึงเชียงใหม่เราเลย ขนเอาประเทศไทยเป็นทางผ่านเข้าจีน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เออญี่ปุ่นเนี่ยมานานแล้ว นะญี่ปุ่นเนี่ยมานานแล้วคราวนี้ที่เราเห็นตอนนี้ทะลักเข้ามาคือจีน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มาทำขนส่ง นะครับแต่ที่
ค่ะ
เราแต่ว่าเราก็ยังแทรกเข้าไปได้ในแง่ของคนไทยก็คือเราก็กลายเป็นถ้ารายย่อยๆก็เป็น supply chain ให้เขา นะให้เป็นให้เขา
อืม
ถ้ารายของคนไทยถ้าแข็งๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะเออก็เราก็เป็นรายรายกลางๆอัพสูงเนี่ยงั้นเวลาคู่แข่งเราต่างชาติหมด ทั้งด้านโลจิสติกทั้งอะไรเนี่ยคู่แข่งเราไม่มีเกือบจะไม่มีคนไทยฉะนั้นเราก็ต้องขายความเป็นว่าเราอยู่ในพื้นที่เราชำนาญในพื้นที่อันนี้เขาสู้เราไม่ได้
อืม
สองก็คือว่าต้นทุนเราต้องให้ต่ำกว่าเขา
อืม ค่ะ
สามก็คือว่าต้องสู้กันที่เทคโนโลยี
อืม
ใช่ไหมเขาอาจจะใช้ซอฟต์แวร์
ค่ะ
ตัวหนึ่งร้อยล้านเราจะพัฒนา อี อาร์ พี ตัวหนึ่งสิบกว่าล้าน นะแล้วเราก็ต้องพัฒนาคนให้เก่งคนของเราเนี่ยนะซึ่งของเขาเนี่ยมันบริษัทใหญ่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้เราเราเป็นเถ้าแก่หรือเราเป็น ซี อี โอ ที่เรารู้จักมักคุ้นเนี่ยเรามีความยืดหยุ่นร่วมคนได้ดีกว่าแล้วก็พัฒนาให้หัวใจคือพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนา globalize คือมาตรฐานอะไรที่เขามีเนี่ยเราต้องมีให้เหมือนกันหมดตอนนี้กระแส environment ใช่ไหมกระแส social กระแส good governance เราก็ต้องไปหรือเอ่อคืออะไรเมื่อวานผมยังประชุมเรื่องอะไรอะคาร์บอนเครดิต ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วคาร์บอนเครดิตเนี่ยมาแน่ในภาคขนส่งเนี่ยผมก็สั่งว่ารถทุกคันจะต้องมีระบบนะไปจ้างไปคุยกับมหาวิทยาลัยซิว่าจะมาทำยังไงว่า
อื ม
ไอ้ของเราเนี่ยมีมี table เรื่องคาร์บอนเครดิตเอาไปโชว์กับบริษัทข้ามชาติเดี๋ยวนี้ก็ไปทำงานบริษัทไม่ต้องข้ามชาตินะบริษัทไทยเนี่ย นะเขาที่ใหญ่ๆก็เป็น
อืม
supply chain ของโลกหมด คุณต้องยื่นแผน environment นะ พูดง่ายๆคุณทำงานกับปตทเนี่ย
อืม
นะครับคุณจะไปประมูลเลยครับว่าสิ่งแรกคุณต้องคุณต้องยื่นก่อนนะแผน environment ของคุณคืออะไรแผนเรื่องโซเชียล คุณเป็นยังไงแผนเรื่องอะไรสิทธิมนุษยชนของคุณเป็นยังไงแล้วก็เรื่องเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
global standard เรื่องอะไรนะฮะเดี๋ยวนี้เขามีเรื่อง business sustainability อะเรื่องอะไร business continuity อะไรอะเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ อืม
คุณต้องยื่นนี้ก่อนนะ ถ้าคุณไม่ผ่านเนี่ยคุณไปประมูลราคาไป
อือ ๆ
bidding กับเขาไม่ได้เลยนี่ไม่ต้องพูดอะไรเพราะฉะนั้นผมฝากธุรกิจไทยด้วยว่าอย่ามองเรื่องนี้เป็นไกลตัว
ค่ะ
นะเขามีอะไรที่เราต้องทำแล้วมันใช้เงินเยอะไหมมันไม่ได้ใช้เงินเยอะ
อืม
นะคุณซื้อรถเยอรมันคันหนึ่งห้าหกล้านได้ทำไมคุณลงทุนนี้ไม่ได้คุณ
อืม ค่ะ
ซื้อทุนทำบ้านราคาห้าสิบหกสิบล้านได้แต่ธุรกิจของคุณเนี่ยคุณขี้เหนียวน่าดูเลย ใช่ไหมไอ้อย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
ใช่ไหมคุณไปเที่ยวไหนโอ้คุณไปทริปนักลงนักร้องได้ไม่เสียดายกับลูกน้องคุณคุณขี้เหนียวขี้เหนียวใช่ไหม
อืม อือฮึค่ะ
คุณต้องเอาพวกนี้มาพัฒนาธุรกิจของคุณแล้วผมคิดว่ามันก็มีช่องว่างเพราะว่าต่างชาติเขาเนี่ยถึงแม้เขาจะยกขบวนเข้ามา supply chain
ค่ะ
แต่ด้วยเขาก็ต้องใช้คนไทยด้วยเพราะว่าไม่มีใครเขาใช้ซัพพลายเออร์เจ้าเดียว นึกออกไหมคุณนวรัตน์เขาก็ต้องมีคนไทยด้วยนะเพราะตรงนี้ก็เป็นช่องว่างเรา
อืม อืมค่ะ อืม
นะครับ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ